วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะ ทำยังไงให้ลูกหมูไม่เครียด ไปดูกัน ตอนนี้พี่ช้างตัดใบกล้วยให้น้องหมูค่ะ หลังจากที่เขากินอาหารเสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าอิ่มหรือเปล่า แต่ก็มาแทะใบกล้วยต่อค่ะทุกคน ต้นกล้วยต้นเล็กๆนะคะกำลังอร่อยเลย น้องหมูชอบมากค่ะ เคี้ยวเล่นเป็นอาหารเสริมนะคะ ตัวนั้นวิ่งกลับคอกแล้วค่ะทุกคน ได้ยินเสียงพี่ช้างเอาใบกล้วยไปให้น้องหมูที่อยู่ในคอกค่ะ นางวิ่งเข้าไปเร็วมากๆเลย อ่ะ ออกมาอีกแล้ว การให้ใบกล้วยกับน้องหมูนะคะ ช่วยลดความเครียดค่ะ ไม่ให้เขากัดคอก นี่ จะได้เคี้ยวบ้างนะคะ ให้กินเกือบทุกวันค่ะ วันละใบสองใบค่ะ หรือจะเป็นกาบกล้วยแบบนี้นะคะ ก็ให้ได้นะคะ เขาก็จะออกมากัดกินเล่นๆไป ในส่วนของกะละมังข้างหน้านี้นะคะ ก็จะตักน้ำเอาไว้ให้เขาได้ดื่มนะคะ หรือว่าเดินผ่านน้ำในช่วงฤดูร้อนค่ะ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปดูค่ะว่าน้องหมูจะตกใจเราไหม <laughs> แค่ลุกก็วิ่งหนีแล้ว
ก็หมดแล้วครับออกมา
ทุก <laughs> คน <laughs> ทุกคนเห็นตัวนี้ไหมคะ ที่ตกอยู่ที่พื้นนะคะ นี่คือใบกล้วยนะคะ แล้วก็กาบกล้วย เราจะตัดมาทิ้งไว้ให้น้องหมูแบบนี้เลยค่ะ เขาจะได้มาเคี้ยวเล่นนะคะ ไม่กัดกันนะคะ ลดการกัดกัน ลดความเครียด ลดการกัดคอกได้ด้วยนะคะ นี่ เขาก็จะมาแทะมาเล็มแบบนี้เลยค่ะ ช่วยให้น้องหมูไม่เกิดความเครียดค่ะ เวลาที่กินอาหารก็จะอ้วนไวค่ะ ไม่บาดเจ็บจากการต่อสู้ด้วยค่ะ ในส่วนของตัวที่อยู่ในคอกนะคะ เราก็เอาให้นะคะ คอกละใบสองใบค่ะ พยายามให้ได้แทะได้เล็มทุกๆวันค่ะ นี่คือประโยชน์ของใบกล้วยค่ะทุกคน หาง่ายได้นะคะ หาง่ายด้วย หาง่ายตัดง่ายค่ะ แต่ต้องปลูกเองด้วยนะ <laughs> อีกตัวหนึ่งอยู่ในคอกค่ะ น่าจะกินอาหารอยู่ คอกทางนู้นนะคะ คอกทางนู้นก็เป็นคอกวัวค่ะ นี่ ตัวนี้กินหมดแล้วค่ะ